ตัวอวบๆค่ะ สวัสดีจ้า มาพ้อกับตุ๊กคือเก่าค่ะทุกคนค่ะ ในช่องแซ่บแฮง Channel มาค่ะ มื้อนี้ตุ๊กได้หอยขมต้มค่ะพี่น้องค่ะ กินกับส้มตำแซ่บๆค่ะพี่น้อง ได้ผักก้านจองลวก ไอ้อย่างนะส้มผักกาดส้มผักเสียน กระเจี๊ยบสดค่ะ แล้วก็ผักกาดหอมมาค่ะ มาค่ะ มาค่ะ ทุกคนแซ่บๆนำกันค่ะ อืม หมูใส่บักหุ่งนำกันด้วยค่ะ อืมเอาไปแกงก็คือแซ่บๆเนาะค่ะพี่น้องค่ะหอยนี่นะมาเลยค่ะจิ้มหอยนำกันค่ะทุกคนแซ่บค่ะกับพี่น้องค่ะอันไหนที่เขาเฮ็ดเองมันก็แซ่บไปเลยเนาะใส่บักพริกมาแบบหลายสะใจคือเก่าค่ะตัวอวบๆค่ะอืมแซ่บ เผ็ดคักค่ะพี่น้องค่ะ อืม เออ เผ็ดคักค่ะทุกคนค่ะ นั่งใกล้แก่เผ็ด อืม อืม ส้มผักกาด เป็นกระเจี๊ยบบ้านด้วยค่ะพี่น้องบ่แม่นกระเจี๊ยบเกษตรแซ่บคัก ไปตลาดลาวเหลือกระตาสุดท้ายพอดี ยำแบบสับๆเลยค่ะเผ็ดแห้ง ผักกันจอง อืมทุกคน ขอขออภัยนะคะอืมสับคัก บุกหอยนี่คือสิจิ้มมาเบิดหรอกค่ะบ่หันเวลามันสิยาว อืมรอบนี้ผักเสียนอ่อนอยู่ค่ะ ปกติถ้าเราซื้อเขากินนะ เราสิบ่ค่อยได้อ่อนหลายปานใดดอกค่ะ แต่รอบนี้อ่อน อือหือ อิสระ อร่อยเลิศวันนี้ อืม แซ่บ เอาละค่ะพี่น้องคะมื้อนี้ตุ๊กกับพาพี่น้องมาแซ่บสนิทเลยค่ะจังไดก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจในการเฮ็ดคลิปให้ตุ๊กนำเด้อค่ะไว้พ้อกันคลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ